สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมารับชมทันข่าวกันสักครู่ค่ะมณฑลทหารบกที่ 26 จัดพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ได้รับผลกระทบตามแนวชายแดนที่จังหวัดบุรีรัมย์ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารโปรดให้มณฑลทหารบกที่ 26 เชิญถุงยังชีพพระราชทานเพื่อมอบให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจโดยพลตรีชัยพัฒน์เงินดีเจริญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 พร้อมด้วยสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 26 หัวหน้าส่วนราชการจิตอาสา 904 และจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่ได้มอบถุงยังชีพพระราชทานและสิ่งของบำรุงขวัญให้กับประชาชนพิธีมอบถุงยังชีพพระราชทานในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลละหารทรายอำเภอละหารทรายและที่ว่าการอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ กำลังพลของกองพันมณฑลทหารบกที่ 33 ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่และชุมชนกู่เต้าจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาคลองแม่ข่าภายใต้แนวคิดเก็บขยะปรับภูมิทัศน์พัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนตามแนวพระราชดำริโดยร่วมกันเก็บขยะตัดหญ้าและตัดแต่งกิ่งไม้ที่ไม่เป็นระเบียบบริเวณสะพานแม่ข่าถนนรัตนโกสินทร์ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ให้ ขออภัยค่ะให้สองฝั่งคลองสะอาดเป็นระเบียบสวยงามและปลอดภัยช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืนถือเป็นความร่วมมือระหว่างทหารและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการฟื้นฟูคลองน้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านกลางเมืองซึ่งในอดีตพญามังรายใช้เป็นหนึ่งใน7ชัยมงคลในการเลือกพื้นที่สร้างเมืองเชียงใหม่การพัฒนาคลองแม่ข่าในวันนี้ค่ะจึงเป็นทั้งการดูแลสิ่งแวดล้อมและการสืบสานคุณค่าทางประวัติศาสตร์ควบคู่การสร้างความยั่งยืนให้ชุมชนเมืองในระยะยาว
ซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง ซอสปรุงรสฝาเขียว เข้มข้นเข้าเนื้อ เพราะทุกจานมีเรื่องราว
ดึงจนเป็นเส้น บะหมี่ที่มีคุณภาพ เส้นต้องเหนียว นุ่มอร่อย ฟิน บะหมี่นายห้างเพ้งความอร่อยในตำนาน
รู้ไหมคะ อาหารธรรมดาธรรมดา ใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม เหยาะซอสปรุงรสอาหารลุงหนวดฝาส้มตราภูเขาทอง ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ หอมอร่อยทุกเมนู
ลูกชิ้นที่ดีมีคุณภาพ เนื้อต้องไม่แข็งไป ไม่นิ่มไป กินแล้วอร่อยติดใจ
โอ้โห สั่งพิเศษลูกชิ้น
คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ็ง
สนับสนุนโดย น้ำซอสปรุงรสฝาเขียวตราภูเขาทอง คิดถึงลูกชิ้น คิดถึงนายห้างเพ้ง น้ำปลาร้าปรุงสุกตราภูเขาทอง แซ่บนัวเข้มข้นรสปลาร้าไทย
คุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับทันข่าวในช่วงนี้แล้ว สวัสดีค่ะ